สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตงานรั้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงลวดหนามข้างบนเนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่จูคือจุดสุดท้ายนะคะ ก็มีเสาสองสองต้นคู่นะคะ ต้นสุดท้ายเนาะนะคะพอยายปลาหลอไหมต้นนึงเนาะนะคะ ก็ก่ออย่างเดียวเนาะยังไม่ได้ฉาบนะคะ ก็ตีข้างบนก็ติดลวดหนามเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ นะคะเดี๋ยวยายปลาจะพาดูเนาะ กำแพงเมืองจีนจ้ะพี่น้อง ปีหน้านะคะ ปีหน้ายายปาถึงจะ ทำได้สำเร็จหมดเนาะนะคะ ปีนี้ทำได้แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ปีหน้ามาถึงจะทำอีกครึ่งนึงเนาะนะคะนี่เหลือครึ่งนึงนะคะ ก็ครึ่งบนก็ยายปาก็พอดียายปามีลวดหนามอยู่แล้วนะคะยายปาก็เลยใส่ลวดหนาม ไว้สองเส้นเนาะนะคะ นะคะ พาชมนะคะ รั้วกำแพงอาจจะไม่สวยเนาะแต่ก็ไปตามเนื้อที่นะคะ ไปตามเนื้อที่เลยเนาะ คือแบบมันก็ต้องมีสูงๆต่ำๆมั่งที่บนเขานะคะไม่ใช่ที่ที่ราบนะคะ เพื่อนๆมีเพื่อนๆสงสัยหลายคนเนาะว่าเฮ้ยที่ยายปาทำไมก่ออิฐ อ่าเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือที่ยายปาเป็นที่ เนื้อที่บนเขาเนาะนะคะ แล้วก็เจ้าของนะคะ เจ้าของเขาขุดสระไว้ยายปาก็เอาดินมาถมอีกเนาะขุดดินถมขุด อ่าหรือขุดดินตรงเนี้ยนะคะไปถมที่สระเนาะนะคะ เพราะว่าสระไม่มีน้ำนะคะ แล้วมุมตรงนี้นะคะ ที่เห็นรกๆนี่เนาะมุมเจ๋งนี่นะคะ เดี๋ยวยายปาจะถางแล้วก็จุดไฟนิดนึงเนาะ เอาปลูกเฟื่องฟ้าข้างบนต้องมุมนู่นเลยนะคะ มุมนู่นเลยนะคะ แล้วก็ตั้งเสาข้างล่างนะคะ อันนี้หัวเสาที่ยายปาตัดไว้เนาะนะคะ ก็นะคะ ตั้งเสาสองเสาเนาะนะคะ ให้เฟื่องฟ้า เป็นทำเป็นหลังคาเนาะนะคะ นะคะ มุมนี้เนาะนะคะ พอดีมุมเนี้ยยายปาเห็นเออมัวจอดีนะคะ สวยดีเนาะนะคะนะคะ เนาะยายปาจะพาชมเนาะนี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เนี่ยเนาะเป็นแบบเนี้ยนะคะ ก็คือ ยังไม่ได้ฉาบนะ เพราะว่าเนื้อที่มันเยอะนะคะ ถ้าฉาบนี่มดเงินโหเป็น หลายแล้วค่ะ แค่นี้มด เกือบแสนแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เกือบแสนแล้วเนาะนะคะ ซื้ออุปกรณ์เองจ่ายค่าแรง ค่าแรงไม่แพงนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์โอ้โห เหล็กอะไรก็ขึ้นราคาตามหมู่เลยจ้ะพี่น้อง นะคะ เนี่ยค่ะ ปีหน้ายายปาก็จะให้ช่างนะคะ ก่อให้เต็มเนาะนะคะ ช่างก่อหรือยายปาก่อก็ไม่รู้แหละนะคะ ดูดูกันไปก่อนเนาะ นะคะ ถ้าแคบๆนี่ยายปาก็ก่อได้อยู่เนาะ แต่จะได้ก่อไหมแค่นั้นแหละ ต้องดูงบประมาณด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือมุมหลังบ้านนี่สุดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะหลังบ้าน ไปนู่นนะคะยายปาก็ทำ ถาไอ้ที่เผาขยะไว้ตรงนี้เนาะนะคะ เก็บกิ่งมุงกิ่งไม้มาเผานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เนาะ ตรงนี้ก็ต้นขนุนนะคะ อันนี้ก็อีกมุมนึงก็คือติดกับเพื่อนบ้านนะคะด้านข้าง ยาวลงไปนี่นะคะด้านนี้ดูสวยหน่อยนึงเนาะนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ ไม่คุคละแล้วก็เป็นที่ราบเนาะ นะคะ เพื่อนๆว่าเอ๊ะ อ่าจะอาจจะคิดว่ายายปาต้องก่อสุดเลยนะคะไม่สุดค่ะ ปีหน้าถึงจะก่อสุดเนาะนะคะ ปีนี้คือ ก่อครึ่งเดียวนะคะแล้วก็ใส่ลวดหนามเนาะนะคะ ทางเดินนี่หน่อยนะพี่น้องเดินดีๆนะคะ <laughs> เดินเตะชะอมด้วยจ้ะยายปาปลูกชะอม ไว้ติดแล้วนะคะเนี่ยนะคะตัดกิ่งชะอมเนี่ยค่ะเนาะ แล้วก็มาชำเนาะนะคะมามาปลูกเลยอ่ะนะคะ เนี่ยนะคะ คือขึงดึงลวดหนามตึงๆขึงๆมันก็สวยนะคะใช้แก้ขัดไปก่อนเนาะ นะคะ เสร็จแล้วเนาะนะคะ เสร็จครึ่งหนึ่งเนาะนะคะอันนั้นก็ ด้านหน้า ด้านหน้านะคะก็คือ เนี่ยค่ะด้านหน้าก็ เป็นอย่างนี้เนาะนะคะ นะคะช่างลืมลืมดึงลวดหนามให้ยายปานะพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วเนาะนะคะเอาคลิปนี้ก็ยายปาก็มาอัปเดตให้ชมเนาะว่า เสร็จแล้วนะคะ รั้วยายปาเนาะข้างบนก็ เอ่อ ต้องก่อขึ้นอีกก้อนนึงอะนะคะแต่ว่า ยายปาไม่ได้ก่อเนาะนะคะ ก็ใส่ลวดหนามไปก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนเนาะนะคะ เอาคลิปนี้นะคะยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ